เสร็จแล้ว ส่งงานเสร็จแล้ว นี่คือห้องพัก นี่บันได บันไดจะเป็นไม้ มีทางเดินแล้ว วันนี้ก็จะมาทำธรณีเข้าห้องน้ำใหม่ หน้าบ้าน นอน มีเนียม ห้องน้ำ ห้องน้ำก็ติดสุขภัณฑ์กระจก สวยงามตามท้องเรื่อง